โอเค ไอ้บอล12ลูก
อืม
ใช้ให้เป็นประโยชน์ตอนเวลาเราชุบกันอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ จะอ้อมตัวเองไว้
แล้ว
ไปเต้นไปเต้น
ฆ่าตัวเองตาย
ไม่ใช่ไว้เต้น
เฮ้ยเฮ้ยมีคนยิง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 
แป๊บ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  เขาอยู่บนหลัง
คนไหนคนไหน
เขาอยู่บนหลังคา
หลังคาอะไร
ไหนอะมันอยู่ตรงไหนนะเมื่อกี้
เมื่อกี้มันยิงแถวไอเนี่ยสนามยิงอะไรเนี่ย
วันไหนบอก
สนามยิงปืนเหรอเฮ้ยนี่ไงมันอยู่ข้างล่างใกล้ๆเนี่ย
โอ้ยไง
ไหนวะ
ใกล้ใกล้
Surprise, motherfucker.
อะไรกันนะตายวันนี้ตายเลยบอกตรง
ตายแล้วเอ้ยนอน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 มันล้มมันล้ม
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ตาย โอ้ ไทยรัฐชิวอะ
โอ้
คือจะบอกว่าตัวเองมีคนยิงได้ก่อนอย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ยไม่เอาคาเหรอคาอยู่นี่
เออ
ไม่เอาไม่เล่นละ
โอ้ยมีคนยิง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 
ไม่มีคน
มีคนยิงหลังมีคนยิงหลัง
โอ้ย มันอยู่บนบ้านมันอยู่บนบ้าน
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ็บนะเว้ย
ไหน
ชั้นสองชั้นสอง
สอง
โอ้ยยาหมดยาหมดจะยิง
ชั้นสอง
ไปอยู่ไปอยู่ยาหมดเนี่ย โอ้เหี้ยไม่เลิกยิง
ไปยังไงอะ ตายยัง
ตายยังตายยัง
ไอ้วอจะหมดแล้ว ยังเข้าอยู่
ใช้ไอวอลให้เป็นประโยชน์นะ ถ้า
ไม่มีปืนดีๆเลยอ่ะ
ไม่ใช่เลย
ทำไมมันเป็นแบบชี้สัญลักษณ์เป็นสีแดงอะนายไปซื้ออะไรมาเหรอ
ยังไม่มีปืนดี
ตัวละครไง
โคตรเท่ ตายปะ
จะตาย
ตายปะ
ตายครับตาย
ๆอันนี้นี่คืออันนี้นี่คือวิ่งชาร์จเหรอ
เขาตายหรือเราตาย
เรายังไม่ตาย
<laughs>
โอ้เกินไปแค่ให้ตายอย่างเดียวเลยนะ
โอ๊ย ปืนลั่นว่ะ ขึ้นได้แล้วใช่ไหม
เป็นไงอ่ะมันตายแล้วใช่ไหม
ตายแล้ว
ใครตั้งไอวอลปะน่ะ
เนี่ยแหละ
โอ้ยเจ็บหนักเจ็บหนัก
เอออยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงนั้นไป ปอยอยู่ไหนอ่ะ
เขาอยู่ข้างล่างเนี่ยเขามาหยอดเหรียญซื้อมีดเอ้ยไม่ใช่ซื้อปืน
ซื้อมีด ซื้อทำไมมีดอ่ะ
คนข้างหน้ายิงดิ
นะ
เนี่ย ปืนถือปืนแหละ
ไหนวะจริงปะเนี่ย
ไหนเนี่ยโอ้โห มีระเบิดไหม ระเบิดเพื่อนระเบิดเพื่อนได้ไหมวะ
ไปทำไม
<laughs> มันเขี้ยว เฮ้ยคนจริง
เฮ้ยมีคนจริง
มีคนจริง
จริงจริง บนบ้านบนบ้าน ตายเลยตัวเนี้ย
เห็นแต่หุ่นเนี่ยเห็นแต่หุ่น
อยู่บนบ้านอยู่บนบ้านยุ้งฉางเนี่ย
บ้านยุงฉางเนี่ยเหรอ
เห็นไหม
นี่
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปขึ้นเลย
ขึ้นไปดิขึ้นไปดิ
ตายนั่นน่ะไม่ลงมา ใช่ไหม
อุ้ย
ไหน
อยู่ข้างบนเนี่ย
ไหนมันตายนะหน้าอยู่ไหน เอ้า
โอ้ยมันตายแล้วมันตาย
ไหนอะ
เฮ้ยตายไปไหนวะ
เออ
เมื่อกี้อยู่ตรงนี้
ใช่มันอยู่ตรงไอ้นี่อยู่เลย
ไหน เอามียิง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 
ตาย ขอโทษพอดีก็โดดลงมาเห็นพอดี
นึกว่ามันวาร์ปได้ซะแล้ว
ไปเก็บยาดิตรงนี้โคตรเยอะ
เก็บเก็บดิ
เนี่ย
เดี๋ยวก็ได้ใช้เดี๋ยวก็ได้ใช้
เก็บไว้เออ
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
อย่ามาขอนะ
<laughs>
กระเป๋าไม่มีเดี๋ยวมีไป
ไม่จำเป็นต้องใช้ยา
อืมฟังคำเขาไว้
เพราะว่าไม่ทันได้ใช้หรือเปล่าเอ็งไม่จำเป็นต้องใช้ยา
ไม่จำเป็นต้องโอ๊ย
โอ้ยนี่คืออะไรโดนยิง
ดูไป
เปล่ามันลั่นอะปืนมันมือมันโดนอะ
โอ้โหปืนลั่นบ่อยเกิน
ใช่
ไปตรงข้ามไม่ได้เนี่ยตายอย่างเดียวเลยลั่นบ่อยขนาด
ยิงมาหลายตาแล้วดาตานี้จะวิ่งเล่นพักพัก
อันนออันนอ
รอบนี้เอาจริงละ
เอาจริงทุกรอบ ว่าทำไรอ่ะ
วิเจอคนเจอคน
เฮ้ยเจอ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 
เฮ้ยเจอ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 
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
ล้ม
เพื่อนเก็บยามาเผื่อปะเนี่ยไม่มียา
ล้มตายหนึ่ง
ไม่ได้เก็บเผื่อเลย
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
โทษที
มันอ้อมไปข้างหลังอ่ะ
หลังอะไร
จุด
มัน
จุดแดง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 
แดงจุดแดงจุดแดงจุดแดง จุดแดงจุดแดง
ตรงไหนตรงไหน โอ้ยเห็นแล้ว
อยู่บ้านกับเรา
ตายแล้วตายแล้ว
ยัง
อยู่บ้านกันแล้ว
เข้ามา
อ๋อล้อมันอยู่นี่มันใส่กางเกงแดงมันอยู่นี่
เอาเป็นเลย
ล้มยัง
เขาว่าตายแล้วเนี่ย
เนี่ย ลูกเรา
ตาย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 จริงตายจริงนี่เนาะ
ลูกเราตายเลย
มันใส่กางเกงเรี ยเรียศพลูกเลยเนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไรนะผมไปชุบไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว พี่จะยิง ยิงทำไม เจอแล้วเจอแล้ว
แม่รับเลยเอาให้ตายเอาให้ตาย
มีอีกไหม
แตก
เก็บตาสังหารก่อน
ขอโทษขอโท
หัวใจอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีเลยว่ะ เออตรงนี้ ตรงนั้นมีคนอ่ะ ไปไหนดีวะ
เดี๋ยวดูให้ ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหน
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย ท็อปปลูกอะไรมัน ไม่รู้ไปฮะ
ลงเพาะปลูกมีหัวใจเหรอ ไม่มีไม่ใช่เหรอ
มี
เอ้าแสดงแต่ละคนไม่เหมือนกันเหรอ
ทำไมไม่มีอะ
ไหนวะลงไม่มีไม่มีเขตเพาะไม่มี
ไม่มี เนี่ยมันมั่วอ๋อนั่นมันไปเขื่อนแล้ว
โอ้ริมเขื่อนริมเขื่อนพูดผิด
เนี่ยคนเราอ่ะ
ต้องนั่งรถถึงจะไวหน่อย
ขับสิ
อ่าอ่าติ้งรถไปเลย
จะถอย จะถอยเข้ายังไงวะ
ขึ้นด้วยดีไหมเนี่ย ไม่น่าปลอดภัยเลย
<laughs>
ไม่ตายไม่ตาย
ตายไหมเนี่ยเราจะตายกันไหม
ตายเลยนะ ไม่ตายลงน้ำ
เราไปช่วยเขานะ
ไม่ต้องจมตายหรอก เปลี่ยนใจแล้วไป
เอาวะ ขับรถลุยน้ำอ่ะ
พีท
โอ้ย อ้าวหมดน้ำมันมาเนี่ย
อย่างเนิดอย่างเนิดอย่างเนิดใครน้ำหนักเกิน
เอ้ยน้ำมันหมด
ไปซ้ายดีกว่าไปซ้ายไปซ้าย
น้ำหนักเกิน ดีกว่าดีกว่า
ซ้าย เอาขวาเหรอ
เอา
ขวามันโล่งไปนะ มีคนแล้ว
ไปก็ได้เอาเปลี่ยนใจแล้ว
โอ๊ยแต่ว่าซ้ายมันจะทันเหรอพวงมันบีบแล้วนะ
ไม่เป็นไร
ไม่กลัวไม่
เรามียาเรามียา
โอ้โห รถอย่างแรงอ่ะ
เราอะไม่เอารถสปอร์ตมา
อย่าชนต้นไม้อย่าชนต้นไม้ ก็เนี่ยเดี๋ยวก็นั่งบนรถกันเลยเนี่ยแล้วพอชุบเสร็จก็ออกตัวไปเลยนั่งลงจากรถเลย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 
ถอยถอย แล้วจะลงจากรถทำไม
รอ ไม่ต้องลง
ใช่เหรอ
รอมันรถเลย
กลับรถก่อนได้ปะ
ไม่ต้องกลับ
<laughs> ไม่ถอยรถเลยเหรอ
ขับ ขับถอยหลังได้อะ เราไปไหนดีวะ
เอาฟอยเสร็จแล้วเหรอ
มาแล้วเนี่ย
เรียบร้อย
ไป
ออกมาแล้ว
เฮ้ยน้ำมันมันหมดปะเนี่ย
มันมีน้ำมันหมดด้วยเหรอวะ
อยู่นอกวง น้ำมันหมดอ่ะ
มันช้า
เอานะ รถหน้าข้างหน้า เว้ย
ไม่ชอบรถชอบเสา
เข้าไปเปล่าขอบคุณเนี่ย
โอ้โห ไหนฟอยอยู่ไหน
ไปอะไรไม่รู้หารีสอร์ทไม่เอาไม่เอา
ลง ไม่ขับแล้วเว้ย
มันใช่รีสอร์ทไหนมันไม่ใช่อะไรวะเนี่ยบ้านร้าง
ฮ่า ทำไมวันนี้เราเล่นเกมเหนื่อยจังวะ สถานที่คุ้น
จองรีสอร์ทไปแล้วมาตรงนี้ตรงนี้
ๆไหน
ตรงนี้มีรีสอร์ท
รีสอร์ทอะไรวะ
ม่านรูด
ไหนมันมีด้วยเหรอวะในเกมอ่ะ
เนี่ย พอดีม่าน มันหลุด ใส่เขาไม่ได้แต่ง
เออ มันตกใจหมดเลย เพื่อนก็มาเหรอมันรูดอ่ะ airdrop ว่ะ
คนปะเนี่ย
ไหนคน
เฮ้ยคนจริงคนจริง
ต้อง
ข้างหน้าข้างหน้า
ไหนอะ
มาเหอะ
ข้างหน้าไหนข้างหน้าข้างล่าง
ข้างหน้าข้างหน้าข้างบนเนี่ยอยู่ตรงอะไรสูงๆเนี่ย
หลอกเรานะเนี่ย
โกหกทำไม อ๋อไม่ใช่ถัง
เนี่ยหลอกไปอีกแล้ว
นึกว่าคนโอ้ยถัง
ฮ่า
เฮ้ยนี่ไงคนจริง
ไปยิงไปยิงเลย ถ้าเป็นคนก็ไปยิงเลย
แตกแตก แตกหนึ่งแตกหนึ่งพูดจริง
ปืนเก็บเสียงดีเนาะ เงียบเงียบ
เอ้านี่ไงมาดูดิตรงกองศพเนี่ย
เขายิงไว้แล้วอะดิ
เนี่ย เขายิงอะไรดูกองศพก็รู้แล้วใครยิง
เอ้อ
<laughs> สี่คิวแล้ว
เสียงแบบ
เหนื่อย
เน้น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 
เหนื่อยเลย
มีคนคนคน มีอีกตัวมีอีกตัว
ไปเจอคนจากไหนวะเนี่ย
<laughs> รู้แต่ตอนนี้เราโดนบอกพิกัดว่ะ
โอ้ยิงให้ดูไม่ดูอ่ะเมื่อกี้
อุ๊ย
อืมปืนเงียบมากเลยอะใช้ปืนรุ่นอะไรเนี่ย
เก็บเสียงไงครับ
อืม
รุ่นปืนทิพย์หรือเปล่า
อืมศพทิพย์ปะดิ
ศพทิพย์
ไม่ได้ปืนทิพย์หรอก
แตกหนึ่ง หมดอะ โอ้ยมีสองตัวหมดติ เฮ้ยมีข้างหน้าข้างหน้าอีกตัว ยิงยิง
สนุกเขาเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันเหลือแค่คนเดียวนะเนี่ย
พูดจริง พูดจริงไม่ได้โกหกด้วย ตรงต้นไม้เนี่ย
เขาสนุกเขาคนเดียวเนี่ย
<laughs>
ต้นไม้ต้นไม้
ยิงเลย
แม่แต่เราต้องหาอีกคนนึงนะเราก็จะชนะแล้วเนี่ย
ก็ใช่ดิก็ให้เขาหาเนี่ย
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ถ้าตายแล้วก็ต้องชนะแล้วดิ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไหน
มันจะตายมันจะตาย อยู่ตรงข้างหน้าเนี่ย
ไหนขึ้น
มันขี้
เฮ้ยเฮ้ยเจอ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 จริงจริงจริง
หมดแล้วหมด เอาตัวผมเอ้ยอะไรครับเนี่ย
เก็บ airdrop ดีกว่า
ตาย
<laughs> เดี๋ยวจะเก็บอะไรอีกชนะแล้ว
อะไรกันครับ
โอ้ย
ว้าห้า
จิบได้โกหก
ห้าว่ะ
โอ้โหยแสดงว่าไอ้เมื่อกี้นี้ที่ยิงยิงนี่คือพูดจริง
ใครวะมันชวนเล่นอยู่นั่นน่ะ
อะไรนะ แต่ไม่รู้แบบเซียนเซียนใช่ไหม